วันนี้เราจะมาขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นที่ติดเสื้อกันนะคะ ลูกค้าที่มีปฏิกิริยากับสารเคมีนะคะ ออกเป็นสีส้มๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ ลูกค้า จะออกเป็นคราบสีส้มๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้นะคะน้ำยากัดสนิมร่วมกับไฮเตอร์นะคะ ไฮเตอร์มาเล น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ ลูกค้า อีก เราจะแช่ไว้ทั้งตัวเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนผสมนะคะ น้ำยากัดสนิม1ส่วนนะคะ ใส่ผ่านน้ำลงไป ลูกค้าคะสูตรนี้ต้องทำที่โปร่งๆนะคะ สารเคมีแรงมากนะคะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก แล้วก็ไฮเตอร์นะคะ ไฮเตอร์มาเลย1ส่วน ผสมนะคะ ใส่ผ่านน้ำน้ำแค่พอท่วมผ้าพอ แล้วแช่เสื้อเนี้ยทิ้งไว้นะคะ เห็นไหมคะคราบที่ติดอยู่หลุดออกไปแล้วนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ ผ้ากลับมาขาวเหมือนเดิมเลยนะคะ สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะผ้าขาวนะคะ ลูกค้า หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เปรียบเทียบกับตัวที่ยังไม่ทำนะคะ ใช้น้ำยากัดสนิมผ้าร่วมกับไฮเตอร์มาเลยนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ